รถเก๋งมือสองสวยๆนะคะ เป็นอีโคคาร์ด้วยนะคะ ราคาแค่หลักหมื่นเท่านั้น สวยเงางามฉ่ำนะคะทุกท่านดูสีนะคะ เป็นสีดำด้วยค่ะ เพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถบ้านมือเดียวไม่เคยติดแก๊ส นิสสันอเมร่าปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้นะคะ รถมือเดียวค่ะ เล่มเอกสารพร้อมโอน รถขับดีเครื่องเกียร์ดีนะคะ แอร์เย็นค่ะ ภาษี หกแปด นะคะ มีตำหนิบ้างนะคะ ตามรูปเลยค่ะ ดูรูปเบื้องต้นเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะคะ รถมือสองค่ะ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ย่อมมีเสื่อมโทรมกันบ้าง เน้นไปตามสภาพนะคะ ในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พิกัดดูรถนะคะ รถจอดอยู่แถวรามอินทราลาดปลาเค้านะคะ ต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม ต้องการนัดดูรถ ต้น ต้องการไปทดลองขับ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ เพราะว่าเป็นเบอร์โทรคนขายโดยตรงเลยนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขาย หากโทรไปแล้วรถขายแล้วให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ แอดจะเซ็นเซอร์เบอร์โทรให้ สวัสดีค่ะ